สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อคลิปนี้จะพามาส่องเนาะค่ะ ร้านเปิดใหม่เนาะค่ะร้านขายเหล็กของเฮียเนาะค่ะเฮียขายเหล็กเนาะค่ะท่านผู้ชม บ้าน เลขที่เพิ่นก็ออกไปแล้วเนาะค่ะ มองเสาเลขเสาก็ออก3งวดซ้อนค่ะท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นเป็นคนบ่ค่อยเล่นเนาะค่ะเป็นที่น่าเสียดายค่ะท่านผู้ชม3งวดเต็มๆเห็นบ่คะเนาะห้อยกลมๆข้างบนนะคะ อันนั้นคือห้อยที่พระอาจารย์เพิ่นมาเจิมร้านให้เนาะค่ะเพิ่นเอา หนวดเนาะค่ะเจิมเป็นกลมๆไว้เทิงหม่องตัวเลขเสาเลยค่ะท่านผู้ชม เลขท้าย646เนาะค่ะออก3งวดซ้อนเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดแรกที่เพิ่นมาเจิมเนาะค่ะ ออก46เนาะค่ะงวดที่2ออก66งวดที่3ก็ออก46อีกเนาะค่ะงวดที่ผ่านมา งวดนี้เป็นที่น่าจับตาอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อเพื่อจะแม่นเพื่อจะมาเนาะค่ะพี่น้องน้องสาวฝันดีค่ะพวกเนี้ยเพิ่นเพิ่งมานอนอยู่นี่เทื่อแรกเนาะค่ะ มื้อนี้ทะเบียนรถงามบ่พี่น้อง ออกเต็มๆเนาะค่ะเมื่อวานก็ได้ เพิ่นเพิ่งมานอนอยู่เฮือนนำเทื่อแรกเนาะค่ะอยู่ลานเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อคืนฝันดีคักดีแน่พี่น้องตีเอาเด้อค่ะเด้อหาได้โชคได้ชัยนำกันเนาะค่ะ เพื่อสิไปเที่ยวต่างประเทศก่อนเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้ น้องเพิ่นเป็นคนมีโชคเด้อค่ะพี่น้องได้โชคดูเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นมาเทื่อแรกมานอนเทื่อแรกหาได้โชคได้ชัยเนาะ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาแต่เช้าบางเนี่ยพี่น้องหมอกก็ลงเนาะ ตื่นขึ้นมาเปิดประตูได้จังปลาคอ ไหลมาในเฮือนพี่น้อง3ตัวเคยมีบ่ เพิ่นว่าทั้งพุ่นพี่น้องทั้งพุ่นทั้งพุ่นเมืองทั้งทุ่งนาเห็นบ่มีหนองเห็นบ่นะทั้งนั้น เพิ่นว่าเป็นปลาบืนว่าซั่น บืนจังได๋จังจะมาอยู่หน้าบ้านเลขที่เจ้าของคักแน่ ว่าบ่น้อง โอ้ยบางเนี่ยเพิ่นตื่นขึ้นมามื้อนี้เพิ่นอารมณ์ดี อันนี้อารมณ์ดีอารมณ์ดีมื้อนี้สิได้โชคใหญ่ หามาบัดอันหาได้โชคได้ไส้น้ำเพิ่นเนาะเอ้า
เพิ่นมาโปรด
หาเพิ่นมาโปรดมาผายเพิ่นเพิ่งมานอนอยู่นี่เทื่อแรกมันหน้าพระใหญ่พี่น้องพูนทางพูนเห็นบ่นั่นเป็นวัดเด้อค่ะ เป็นวัดเป็นพระค่ะ เมื่อคืนเพิ่นนั่งสมาธิเนาะพี่น้องว่าอยู่เพิ่นมาเทื่อแรกหาเจ้าที่เพิ่นให้เอ้าบัดที่นี่เรา สู่แฟนช่องเฮาฟังดูเอา ถ่ายรถพี่ดอกเอ้า
อ่ะ
คนอยากอายถ่ายรถเอาเราตู้เราดังๆ
โอ้เมื่อคืนนี่กะ ได้สวดมนต์ จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง เบิ่งนี่ขนลุก
แม่น
อัน แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าฝันว่าหนอนนั่น บ่เคยฝันจักเทื่อหนอนนั่นขึ้นมาเต็มตัวมาจับเต็มตัว
ป๊าด
สีขาวงามงามตัวหนอนนั่นนะ ก็
เว้าแล้วก็ขนลุกเนาะ
เลยสะเดิดตื่นเพราะเห็นหนอน ก็เลยหูเมื่อ
เคยฝันแบบนี้จักเทื่อบ่
บ่เคย ครั้งแรก
โอ้ขนลุกบ่เนี่ยขนาดเพิ่นเว้าก็ยังขนลุกแล้วพี่น้อง
ครั้งแรกเลยที่ฝัน
ถ้าบ้านเฮาแบบนี้ฝันดีคักเนาะ ฝันนอนจับเต็มโตพี่น้อง บัดนี้ถ้าน้องแปลว่าจังใดถ้าแปลใส่โชคใส่ลาภ
ก็
คิดว่าสิมาอายุเจ้าของบ่
คิดว่า คิดว่าสิมาอายุกับพ.ศ.เกิดเด้อ
ถ้ามาเนาะ
แม่น
เกิดพ.ศ. 19เนาะ
แม่น
อายุปีนี้ก็47ย่าน 48เนาะ
ไอ้ 47 48
อันนี้ก็ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าวันที่เพิ่นเกิดวันที่3เนาะ
แม่น
วันที่3ก็03 เนาะค่ะ
03 จ้ะ
ตีใส่โตเพิ่นนี่ละ
อืม
มื้อนี้หาไปเที่ยวต่างประเทศก่อนหามาไปฮอดรัฐบาลไทยเนาะ แม่นบ่แม่นก็อย่าว่ากันเนาะน้องเนาะอันนี้เฮาบอก
แม่นอันนี้คือว่าฝันบ่เคยฝันก็เลยมา
โชคกัน
ฝันพี่น้องฟัง
ค่ะ หามันแม่นหามันมาเนาะน้องเนาะ
จ้ะ
หาได้โชคมีบุญร่วมกันเนาะ
จ้ะ
เพิ่นฝันดีอีหลีเด้อค่ะถ้าฝันแบบนี้โชคใหญ่มาได้นี่เนาะ น้องบอกว่าหนอนมีแต่ตัวใหญ่บ่
ตัวงามๆอันตัวใหญ่ๆงามๆซะหนอนสีขาวบ่มีสีใดเลยขาวงาม
โอ
หนอนน่ะงามอีหลี
้อุ้ยขนลุกเว้ย ขนาดหนอนก็ยังมีโตงามใหญ่ๆ
อืม
จับตามโตเบิดเลยบ่
จับตามตัวแต่คอลงไปเลยเต็มตัวเลย
หนอน โอ้หนอนน่ะนะ
แม่น
โอ้ คือว่าเหลียวเห็นหนอนก็ตกใจเลยแม่นบ่ในฝัน
เออ ก้มลงมาเบิ่งเห็นหนอนอันจับตัวเจ้าของแต่คอจนฮอด หมดตัวเลยแต่ขึ้นมาฮอดคอพู้น
โอ้ หักโตใหญ่โตงามคักหนอนน่ะ
ตัวใหญ่งามหนอนนั่น ตัวสีขาวพร้อมบ่แม่นว่าสีดำสีลายเดะสีขาวสะอาดงา
โอ้
ม
หนอนก็หนอนสวย ป๊าด ถ้าแปลเฮาก็บ่แปลใส่ตัวอื่นแหล้วเนาะก็แปลใส่บ้านใส่ตัวเจ้าของนี่แหละเนาะ
เออกับบ้านเลขที่เพิ่นนำที่มานอนอาศัยนอนนำเพิ่นนี่มาอั่นเล่นนำเอื้อย
เออ
ครั้งแรกที่มานอนก็เลยฝันปกติสิบ่ฝัน
โอ้ขนลุกเว้ย
ปกติสิไปนอนทางอื่นนั่นสินอนบ่ค่อยหลับแต่นี่หลับดีฝันพร้อม
ค่ะ อู้ขนลุกแฮง
อืม
อันบ้านเลขที่เฮาบ้านเลขที่อีหลีน่ะคือ112เด้ บัดนี้เลขหนอนมันคือ11อยู่แล้วนะเนาะ
อืม
เป็นไปได้เนาะ
จ้ะ
แล้วถ้าน้องมักตัวใดบ้านเลขที่หรือชุดเจ้าของมัก
ก็ มักชุดเจ้าของ
มักโตเจ้าของเนาะ
ใจมักแม่นเพราะว่าฝันเออกันไว้กันไว้
แต่บ้านเลขที่ก็กันไว้เนาะ เพราะว่าเฮานอนอยู่นี่แต่ว่าหนอนน่ะหนอนขึ้นโตเฮาเนาะ
แม่น
ป๊าดพี่น้องก็จังว่าน้องเพิ่นที่จริงเพิ่นอยากอายเด้อค่ะท่านผู้ชมเฮาก็อยากให้แบ่งบุญให้แฟนช่องเฮาเนาะเพื่อได้โชคได้ชัยนำกันเนาะ
เออถ้าบ่อันนี้ก็
หาแม่นหามาถ้าบ่ถือก็อย่าว่ากันเนาะ
เออ จ้ะ
เพราะว่านี่มันเป็นตัวเลขคือสิเป็นแนวทางเนาะความฝันเนาะ
อืม
เป็นครั้งแรกค่ะที่เพิ่นมานอนนำเฮาเนาะค่ะเพิ่นมานอนอยู่ร้านนี้เนาะค่ะร้านหม้องนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่บัดนี้เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่เพิ่นก็แฮงเติบอยู่ค่ะเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นมาเจิมให้ก็เฮาก็บ่อยากอันนี้หลาย ออก3งวดซ้อนแล้วพี่น้องแต่ว่าเฮียเพิ่นก็บ่แม่นคนเล่นเนาะค่ะเพิ่นก็บ่ได้ออกคลิปเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้น้องเพิ่นก็เป็นคนมีโชคมีดวงอยู่เนาะเพิ่นก็ เสี่ยงโชคเพิ่นก็ได้ดูนะคะหาเฮาได้โชคนำเพิ่นเนาะน้องเนาะ
ได้เรื่อยๆอยู่เรื่องโชคน่ะ
ของน้องเพิ่นเป็นคนมีเส้นเด้อค่ะเพิ่นถ้าดวงเพิ่นดีค่ะถ้าเพิ่นฝันแบบนี้ รู้สึกว่าถืกดูเนาะน้องเนาะ
ถูกดูอยู่
เขา ถืกดูเขาดูลอตเตอรี่เพิ่นก็ได้ดูค่ะ อันนี้ก็เลยขอให้น้องเล่าให้ฟังแหน่เพิ่นก็อยากอายนิดจักหน่อยเพิ่นกำลังล้างรถอยู่นะคะมื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าพ้อปลาเลยเนาะน้องเนาะ
อืม แม่นปลาคอมาอยู่หน้าบ้านเลย สามโตพุ่นปลาคอน่ะ
เพิ่น โอ้ยพี่น้องฟังเอาเด้อเจ้าเคยเห็นบ่ตื่นขึ้นมาปลาคลอแคแลอยู่หน้าบ้านพี่น้อง เพิ่นบืนมาซื่อๆนี่อยู่มาหน้าบ้านนั่นมื้อเช้านี่ โอ้มื้อเช้าไปใส่บาตรพอดีก็เลยพ้อปลาเอาปลาไปปล่อยพี่น้องสาธุเอาโชคเอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อเห็นบ่ อันนี้ก็ เพื่อได้โชคได้ชัยกับน้องเนาะน้องเนาะ
จ้าแบ่งปันไป
ขอบคุณน้องหลายๆน้อง หาผู้ใดได้โชคได้มานำกันก็เอาเงินไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะน้องเนาะ คันบ่ได้ก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเป็นแนวทางความฝันกำลังล้างรถงามๆพี่น้อง เพิ่นก็ มาพักมาเซานำเฮาเทื่อแรกเนาะค่ะหาได้โชคได้ชัยเจ้าที่หาเจ้าที่เพิ่นให้ ฝันแบบนี้ก็เป็นฝันที่ดีหลายเนาะค่ะนี่ อันนี้ทะเบียนรถเพิ่นค่ะ ทะเบียนรถ ล้างใหม่ๆงามๆเมื่อเช้าปลาบืนใต้ท้องรถนี่แหละพี่น้องตัวหนึ่งอยู่ใต้ท้องรถเนาะค่ะ อีกสองตัวอยู่หน้าบ้านพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปส่องเบิ่งเด้อค่ะ เด้อมองหน้าบ้านเฮา มีเลขที่ออกสามงวดซ้อนอีหลีค่ะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นว่าเฮาเว้าเอาเด้ค่ะ สามงวดซ้อนเฮียเพิ่นก็เป็นคนบ่ค่อยเล่นเนาะค่ะ นี่หน้าบ้านปลาสิมาอยู่หม่องนี้พี่น้อง ปลาคอได้จังบืนมาอยู่หม่องนี้นี่ นี่หม่องเสานี่พี่น้อง นี่ นี่ปลาคอบืนมาอยู่หน้าบ้านเลยพี่น้อง นี่หม่องเสานี่ค่ะอ้าวที่นี่ให้เบิ่งเสาเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นเปิดร้านค่ะนี่ นี่ อันนี้คือเลขเห็นบ่พี่น้องเลขอยู่เสา646เนาะค่ะเลขท้ายออกสามงวดซ้อนแล้วค่ะ งวดแรกออก46เนาะค่ะงวดที่สองออก66งวดที่ผ่านมาออก46อีกค่ะ บ่แม่นสิให้ฮอดเก้างวดซ้อนบ่น้อนี่เนาะ เพราะว่าเพิ่นเปิดร้านใหม่เนาะค่ะ เพิ่นมาอยู่นี่สามงวดก็ได้สามงวดพี่น้อง เอาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อเพื่อได้โชคได้ชัยนำกันเนาะค่ะ อ้าว อันนี้เป็นเลขหมองบ้านหมองร้านค้าเพิ่นเลยนะคะ อันนี้เลขหมองเสาเนาะค่ะ เลขหมองเสาของเฮียเนาะค่ะ แต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นอีหลีคือ112เนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ ในงวดวันที่1พฤศจิกายน2566นี้นะคะ เพื่อจะได้โชคได้ชัยนำเพิ่นเนาะคะพี่น้องเฮียเพิ่นเพิ่งมาเปิดร้านเหล็ก เปิดได้สามงวดนี่แล้วค่ะ พี่น้อง งวดนี้จะเป็นงวดที่สี่นะคะ ถ้าสี่งวดเข้าอีกนะคะ ก็ หาได้โชคได้ชัยนำเพิ่นเนาะพี่น้องพิจารณาเอาเนาะค่ะ อันนี้เป็นพระอาจารย์เพิ่นมาเจิมให้นะคะ อ้าว คลิปนี้ก็ ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่เขามารับชมรับฟังให้ได้โชคได้ชัยในนำกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปตัวเลขของน้องสะใภ้เฮียหลานเหล็กเนาะค่ะ งวดนี้น้องฝันดีคักท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าหนอนขึ้นเต็มโตเพิ่นเนาะค่ะ หลังจากที่เพิ่นบ่เคยมานอนนี่จักเทื่อเนาะค่ะเฮียเพิ่นเปิดร้านใหม่น้องก็ได้มาพักมาเซานำเนาะค่ะ มากับแฟนเพิ่นเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ เพิ่นได้สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เพราะว่าหม่องนี้ยายเล่าให้ฟังว่าเจ้าที่แฮงเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้สวดมนต์นั่งสมาธิหลับไปเพิ่นว่าหลับสนิทคักเนาะค่ะ แล้วก็บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าหนอนมีแต่โตอ้วนๆใหญ่ๆขาวๆเนาะค่ะขึ้นเต็มโตเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นว่า บาดนี้เพิ่นว่าถ้ามาน่าสิมาอายุเพิ่นเนาะค่ะเกี่ยวกับโตเพิ่นเนาะค่ะ อายุเพิ่น48ย่าง49เนาะค่ะเพิ่นเกิดพ.ศ. 2519เนาะค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่นะคะ ที่เพิ่นได้มาพักอาศัยนะคะเป็นบ้านเลขที่ของทางร้านเนาะค่ะคือ112เนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็วันเกิดเพิ่นนะคะคือวันที่3เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อวันเกิดวันที่3เนาะค่ะก็จะเป็น03นะคะ เกี่ยวกับตัวเพิ่นนะคะท่านผู้ชม เพื่อจะแมนเพื่อจะมาในงวดนี้อีกนะคะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อเพื่อมีดวงสมพงษ์กันนะคะน้องเพิ่นก็เป็นคนที่มีเส้นอีกคนหนึ่งนะคะเพิ่นว่าเพิ่นได้โชคได้ลาภดูนะคะอีกอย่างเพิ่นก็คุ้นเคยกับทางช่องเฮาเป็นอย่างดีคือกันนะคะสำหรับน้องสะใภ้เฮียร้านเหล็กนะคะงวดนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะน้องได้มาบอกเนาะค่ะแนวทางให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณาเพื่อจะแมนเพื่อจะมาในงวดวันที่1พฤศจิกายน2566นี้นะคะก็พิจารณาเอานะคะขอให้ทุกท่านนะคะที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆในงวดวันที่1พฤศจิกายน2566นี้กันสุขุสุขคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ